อยู่ต่างประเทศ ต้องกังวลหรือกลัวเรื่องเบญจเพสไหม คุณโยม เบญจเพสเนี่ยมันก็คืออายุ ยี่สิบห้า ย่าง ยี่สิบหก ใช่ไหม เบญจแปลว่าห้า เพศคำนี้แปลว่า ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบห้า ย่าง ยี่สิบหก คนโบราณเขาเชื่อกันว่าอายุช่วงเนี้ยอ่ามันเป็นช่วงหนึ่งในสี่ของ อายุมนุษย์นะ ถ้าเกิดเทียบหนึ่งร้อยปี เป็นช่วงวัยที่ข้าวก้าวข้ามจากวัยรุ่นไปสู่วัยผู้ใหญ่หรือวัยทำงาน ก็จะมีหลายๆอย่างเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรกได้ออกสู่โลกกว้าง มีบ้านมีรถมีทรัพย์สิน ฉะนั้นแล้วเขาถึง สอนว่าให้มีสติและไม่ประมาท เพราะว่าบางคนมีรถครั้งแรกอาจจะขับไปใช่ไหมก็ต้องระมัดระวัง ทำงานครั้งแรกก็ต้องระวัง อ่ารอบคอบในการพูดคุยเจรจากับเจ้านาย ฉะนั้นแล้วเมื่อถึงวัยเบญจเพส เราก็ต้องศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะ ให้มันเจริญสมาธิ มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ ไม่ประมาท ดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบ ฉะนั้นแล้ววัยเบญจเพสไม่ใช่วัยที่น่ากลัว ไม่ต้องกลัวอย่างที่หลายๆคนกังวลนะ ไม่ว่าในไทยหรือต่างประเทศ เบญจเพสก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด จงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ขอให้ทุกท่านเจริญสุขเจริญธรรมนะ เจริญพร